ถ้าเราจะเล่น ในคอร์ดใช่ไหมถ้าเราจะใส่คอร์ดเข้าไปด้วยเวลาที่เราจะใส่โน้ตโซโล่ใช่ไหม สมมติเราเราเล่นตรงนี้แหละ ทีนี้เราจะใช้คอร์ดบริเวณนี้ใช่ไหมเราจะเล่นสักสี่คอร์ดก็ได้ F อ่า ทีนี้ D minor แล้วทีนี้ อ่าไป มาที่ C แล้วก็ไปที่ B flat ก็ได้อ่าโอเคถ้าเราเริ่มจาก F ใช่ไหม เราเราจะเริ่มจาก โซโล่สายเบสก่อนอย่างเงี้ย เห็นนะ อันนี้เราใส่คอร์ด F ได้ หรือเราจะใช้ตัวโน้ตตัวนี้ คือเวลาที่เราจะเล่นโซโล่เนี่ย เราต้องใช้โน้ต ที่มันอยู่ในคอร์ดแบบเนี้ย ไม่ว่าเราเล่นตำแหน่งไหนใช่ไหมถ้าเราจะเล่นตัวนี้ เราก็ต้องหา ว่ามันมันจะเชื่อมโยงตัวโน้ตให้มันต่อเนื่องยังไงใช่ไหมถ้าเราจะใช้ตัวนี้นิ้วนี้ด้วยอ่าเพราะว่าเราจะต้องวางคอร์ดตรงนี้ ใช่ไหมหรือแบบนี้ โอเคเพราะนั้นตรงเนี้ย เราต้องต้องหาโน้ตนะอย่างถ้าตรงนี้ผมจะเล่นแบบนี้ แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะแค่นี้ นะ ใช่ไหมหรือจะแค่นี้ แค่นี้ก็ได้ หรือแบบนี้ นี่ก็ได้หรือแบบนี้ ใช่ไหม อ่า หรือถ้าจะเป็นโน้ตเรายังอยู่ในคอร์ด F นะ หรือถ้าเราจะใช้โน้ตตัว C มาเล่นโซโล่มาเป็นตัวโน้ตโซโล่ในคอร์ด F เหมือนเดิม นะเราก็เหมือนเดิมใช้สูตรเดิมเราจับแบบนี้ก็ได้ เราก็แค่หาตรงนี้อ่าถ้าเป็นลักษณะนี้ผมจะเล่นแบบนี้ นะ ตัวนี้เราจะใช้แบบนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้โน้ตตัวนี้ก็ใช้ได้อ่าแต่เป็นเสียงผ่านแบบนี้ ที่จะไปเชื่อมกับตัว C ตัวนี้เพื่อมาลงใน F เราก็เล่นแบบนี้ได้ นี่ก็ได้หรือว่าแค่นี้ อ่า แล้วเราก็จับ F แบบนี้ก็ได้ อ่าถ้าเราต้องการที่จะ อ่าเราไม่ต้องการที่จะเลื่อนนิ้วตัวนี้ใช่ไหมเพราะเราต้องการโน้ตตัวนี้อ่าถ้าเราเลื่อนนิ้วตัวเนี้ยเราก็ต้องยกนิ้วแล้วโน้ตตัวนั้นมันก็จะไม่ต่อเนื่องใช่ไหมเพราะเราต้องยกนิ้วมาเพื่อที่จะจับแบบนี้ ก็ได้ถ้าเราจะวางไว้แบบนั้นก็คือเป็นประมาณนี้ แล้วก็ โอเคแต่ถ้าเราต้องการแบบนี้ เห็นไหม นะ อันนี้จะเป็นลักษณะของ F major เซเว่น โอเค ถ้าเราจะใช้ตัวนี้ อ่าก็ได้เหมือนกันใน F ใช่ไหมเราก็เล่นแค่นี้ก็ได้ อ่าถ้าง่ายๆก่อนใช่ไหม แบบนี้ก็ได้ ใช่ไหมหรือแบบนี้ อ่าแต่ถ้าเราไม่ถนัดที่จะจับแบบนี้ก่อนเราแบบนี้ก็ได้ แต่เราก็ต้องยกนิ้วใช่ไหมถ้าลักษณะนี้ แล้วก็ ใช่ไหม โอเคเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเราจะใช้ตัวนี้ ก็อันนี้ อ่านี่หมายถึงว่าถ้าเราจะใช้ ตัวโน้ตที่อยู่ในคอร์ด F นะ โอเค นะ แบบนี้ก็ได้ หรือแค่นี้ ก็ได้ โอเค หมดสำหรับตรงนี้นะครับเอาแค่นี้ก่อนทีนี้คอร์ดต่อไปเป็นเป็น D minor แล้วกัน อ่าถ้าเราจับแบบนี้ อ่าทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะโซโล่แถวนี้ใช่ไหม อันนี้ ถ้าเราหมายถึงว่าตอนนี้ เราเปลี่ยนคอร์ดแล้วนะอ่าแต่อยู่ในคีย์เดิมตอนนี้คอร์ดถัดถัดไปก็คือ D minor ใช่ไหม อ่าหลังจากที่เราโซโล่ใน F เสร็จเราก็เข้าต่อไป D minor ถ้าสมมติว่าเราใช้คอร์ด D minor ถัดไปใช่ไหม อ่าโอเคหรือว่าเวลาไหนก็ได้อะไรเนี้ยเราไปเอาไปฝึกได้ แบบนี้ ตรงนี้เราแค่เล่นสายเปิดควบกับคู่ไปกับสายที่สามก็โอเคแล้ว นะ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเราก็ เวลาเราเล่นอารัมภบทอะไรแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราจะโซโล่แบบช้าๆก็ นะ หรือ อ่าถ้าตัวโน้ตตัวอื่นสายที่สองตรงนี้ นะ ตรงนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ มันจะได้เป็น harmonic minor ใช่ไหม แต่ถ้าเราเป็นธรรมดาแบบนี้ ก็ได้ใช่ไหมก็คือ อ่าหรือ อ่า ทีนี้ถ้าเราจะเล่นตัวนี้ อ่านี่เราก็แบบนี้ได้เลย หรือแบบนี้ นะ แบบนี้ก็ได้ หรือจะเพิ่มโน้ตแบบนี้ก็ได้ โอเคอันนี้คร่าวๆนะครับทีนี้ถ้าคอร์ดถัดไปถ้าเราถ้าเราใช้คอร์ด C ตรงนี้ นะ โอเคเราจะเริ่มจากสายที่หกเลย ถ้าเราจะใช้โน้ตตัวนี้ เป็นตัวตัวสุดท้ายที่จะมาตกในคอร์ด C หรือว่าจะใช้ลงในคอร์ดคอร์ด C ก็ได้เหมือนกันนะเช่น แล้วก็ ก็โอเคเพราะตัวนี้ เป็นโน้ตตัวหนึ่งของ C นะครับใน C ก็มี C E G อ่ามีอยู่แค่นี้เสียงหลักของมันนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเล่นตัวนี้ จะใช้โน้ตตัวนี้ก็ได้ หรือแค่นี้แล้วเราก็ลง C ได้ โอเค ทีนี้ถ้าเราจะใช้โน้ตตัวนี้ เราก็ เราใช้เราใช้สเกลของ ของ F หรือว่า D minor ก่อนนะครับที่จริงแล้วเนี่ยเราจะใช้ สเกลของ C ก็ได้แต่ว่าถ้าเรายังยังไม่ถนัดเราเรายังไม่คุ้นกับเรื่องสเกลสักเท่าไหร่เราใช้สเกลแบบ basic ไปก่อนได้นะครับอันนี้ ใช่ไหม อันนี้ลง C ได้หรือว่าอันนี้ ลง C ได้อ่า โอเคทีนี้ถัดไปอันนี้ นะ อ่าโทษที ถัดไปเราก็ต้องให้ลงตัวโน้ตตัวนี้ อ่าถ้าเราจะเล่นรูปคอร์ดตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เราก็จะไม่ต้องใช้ตัวโน้ตเยอะก็ได้แล้วแต่จะแค่นี้ก็ได้ นะหรือจะ หรือจะ อ่า นี่ก็ได้หรือ หรือ อ่าหรือจะแบบนี้ อ่า นะทีนี้ถ้าโน้ตถัดไป สายที่ สาม อ่าในคอร์ด C เหมือนเดิมนะ ก็อันนี้ เราจะเล่นแค่นี้ก็ได้ เริ่มจากโน้ตตัวนี้ธรรมดาก่อนก็ได้ อ่าแล้วก็ หรือจะ อ่า แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ลงคอร์ด หรือ อ่า แบบนี้ก็ได้ หรือจะพ่วงสายที่สามสี่สี่ไปด้วยก็ได้ นะ ฮะ หรือจะแค่นี้ แค่นี้ก็ได้ อ่า โอเคอันนี้สำหรับที่เราจะโซโล่ตรงนี้ใช่ไหมทีนี้ถัดไปอ่าอันนี้อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้ อ่าหรือแบบนี้ อ่า นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ก็ได้หรือจะแบบนี้ โอเคทีนี้สายที่หนึ่ง สายที่หนึ่งตัวนี้ได้ เห็นไหม หรือจะแบบนี้ นี่ก็ได้ ก็ได้ หรือจะ อ่า เห็นไหมหรือแค่นี้ หรือแค่นี้ อ่าหรือ แบบนี้ก็ได้ อ่าเนี่ยโน้ตพวกเนี้ย อันนี้สำหรับคอร์ด C อันนี้ก็ได้โอเคทีนี้ อีกคอร์ดหนึ่งพอแล้วนะอีกสักคอร์ดพอ <laughs> เป็น อ่า B flat ตรงนี้แล้วกัน อ่ายังใช้อยู่ตรงนี้เราจะใช้เฉพาะตรงนี้เพื่อที่เราจะโซโล่อยู่แถวนี้อ่าง่ายๆก่อนโอเค ถัดไปก็จะเป็น B flat โอเคเราใช้คอร์ด basic ธรรมดาก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้คอร์ดเป็น tension ก็ได้ทีนี้วิธีที่จะหาเสียงโซโล่ที่จะโซโล่ให้ลงในคอร์ดเราก็ไปค้นหาไปใช้สูตรเหมือนที่ผมบอกนะครับอ่าอย่างถ้าเนี่ย ถ้าเราจับ B flat อ่า B flat major เจ็ดใช่ไหม เราก็ต้องเห็นนะ อ่าเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะหาโน้ตแถวไหนเพื่อจะให้ลงตรงนี้ให้ลงในโน้ตที่เราจับรูปคอร์ดอยู่ใช่ไหมถ้าตรงนี้ เห็นนะ เป็น B flat เจ็ดหรือผมจะเล่นแค่นี้ อ่าหรือผมจะใช้โน้ตตัวนี้ นะ แล้วก็ เห็นนะโอเคแต่ถ้าเราจับแบบนี้ ก็เหมือนกันใช้สูตรเดียวกันแต่เปลี่ยนนิ้วนิดหน่อยอันนี้เห็นนะ ได้ ทีนี้ ถ้า เอาสายสายที่หกก่อนเริ่มจากสายที่หกก่อน นี่ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเราจะใช้นะ อ่าเนี่ยเห็นไหมก็เป็นโน้ตตัวหนึ่งของ B flat เหมือนกัน โอเค ทีนี้ถ้าเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเลย นี่ก็ได้แล้วก็ อ่าหรือจะแค่นี้ อ่าหรือ เราจะจับแบบนี้ก็ได้โอเคทีนี้ถ้าเราจะใช้ตัวนี้ นะ อ่าเราสามารถเล่นแบบนี้ แล้วก็ อ่าหรือ นิ้วนี้ หรือจะเล่นแค่นี้ก็ได้ นะ อันนี้ง่ายกว่า นะ โอเคหรือจะแค่นี้ก็ได้ โอเคทีนี้โน้ตถัดไปอันนี้ ก็ เห็นไหม นี่ก็ได้แล้วก็ หรือเราจะพ่วงจากสายอื่นไปด้วยจากสายที่สี่แบบนี้ก็ได้ นะแล้วก็ หรือแล้วก็ถัดทีนี้ถัดไป สายนี้ อันนี้เราก็เล่นแบบนี้แค่นี้ก็ได้ นะ หรือจะแค่นี้ หรือจะแบบนี้ โอเคทีนี้ถ้าสายที่หนึ่ง อ่าแบบนี้ก็ได้ หรือแค่นี้ อ่า แบบนี้ก็ได้ อ่าหรือแบบนี้ หรือแค่นี้ อ่าใช่ไหมถ้าเราไม่ทาบเราก็แค่ แต่เราต้องยกมือแบบนี้ เพื่อที่จะไปเล่นคอร์ดหรือไม่เราก็เล่นแค่นี้ โอเค โอเคหรือจะแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นโน้ตในใน B flat โอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาเจอกันในคลิปถัดไปครับ ขอให้สนุกกับการฝึกนะครับสวัสดีครับ